เข้าครัวทำกินอร่อยดี้ดีวันนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำน้ำซอสโอโคโนมิยากิกันค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ทำเองไม่ต้องซื้อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก็
มีค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ หกช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และซอสหอยนางรมค่ะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยน้ำตาลนะคะ ห้าช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ และซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปเคี่ยวในกระทะกันค่ะ นำน้ำซอสที่ผสมกันแล้วนะคะ ลงมาเคี่ยวในกระทะให้งวดดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ ทำน้ำซอสง่ายๆนะคะ น้ำซอสโอโคโนมิยากิค่ะ ไม่ต้องซื้อ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ใครอยากทำกินนะคะ สามารถไปดูสูตรได้ค่ะ ใต้โพสต์ได้เลย หรือสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ จัดจานเสิร์ฟกันเลยคะ
ไปไปกัน่เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ น้ำซอสเสร็จแล้ว เราไปราดกันเลย
ไปกันค่ะ
กินหรูอยู่บ้านนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ทำน้ำซอสเองค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เรามาทำอาหารกินกันเองค่ะ อร่อยอร่อย ไปกินกันเลยค่ะ